ไม่ทันละ
ไกลเลย
เอากลางเลยเอากลางเลย
ลากให้หน่อยลากให้หน่อยเดี๋ยวไปเอา
มาละ
เกมมาได้ปะกักไว้
ไปไปไปมึงลากนอกป้อมให้หน่อย วิ่งเดียว
เอาเลยพี่เจมส์ ผมเข้าไป take wave carry เอา
น่าลุ้นเที่ยทำเกมเบาวะสัตว์ลุ้นขี้
เฮ้ยโหเฮีย
เฮ้ยมันเข้าตัวเล็กแล้วพี่เจมส์
เอาเถอะ
ไหวปะ เฮ้ยเลี้ยงได้เลี้ยงได้
เดี๋ยวพี่ผมขอเวลสองก่อน
นี่น่าหาย
ทางขวาขวาที่
ไม่ใช่เจ็บบนอีกแล้ว
น่า
หวยเน็ตเป็นที่เน็ตไอ้สัส
มิ่งบนนะเว้ยเอ้ยไม่ใช่บนนี่หว่า
บนเยอะใช่ใช่บนเยอะ
คิกซี่เอียงบนคิกซี่เอียงบนแต่ป่าอยู่นี่
ที่เออคิดที่
ผนิตว่ะ กี่แล้วนะเว้ยเดี๋ยวแฟดอะ
ไม่มีสไลด์นะไม่มีสไลด์นะ
รอเมดกันเพิ่งเคลียร์เมดจนจัด
เฮ้ยออกมาดิ
เอ้ยลิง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 ตายชัวร์ไม่มีฟิก
กูยิง
เอ้ยลิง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 
ออกมาออกมาออกมาก่อนค่อยๆค่อยๆค่อย
ไหวนะเว้ยเฮ้ย จะตายหมดเลย
ๆไม่มีสไลด์เว้ยพี่
ไม่มีอมไม่มีอมไม่มีอม
ไม่มีสไลด์ ไม่มีสไลด์มีสไลด์กูก็
เจ็บ
เฮ้ยยิงรัวน่ะ
ไปละ
ยิงรัวน่ะ
เฮียนี่อยู่ด้านหน้าผมเลยยีน่า
ไม่เฮ้ยมันไม่มีหมาเฮ้ยเอาดิ
เฮียเนี่ย
ลิงลิงลิง
โอ้โห
ใช่
ไม่มันไม่ได้เวทเว้ยมันเวทเจม
บูเราเข้าบูนะ
เฮ้ยไปปิดปะปิดบูเราดีกว่านะทันปะวะ
เดี๋ยวพี่
เล่นคนเลยมิกเล่นคนเล่นคนเล่นคนโฟกัสคนนะ
โอ้โห
เฮียแรงยังวะ
กูก็ไม่ได้ skill สองออกมันก็มีอมทันจบ ตรงนี้สองออก
ลิง ตามโดน
โลโลโอ้ยเหี้ยเดินไปทางโลไม่ทัน
โลมาช่วย
น่าเดินติดกำแพงหาผมมากกว่าเมื่อกี้
เออเหี้ยโทษว่ะ
No one trespasses unpunished.
อุ้ยเหยียดเค
เอ็ดเท่ตัดเวฟด้วยว่ะ
ไฮยาเตะตัดเวฟไปยูโคเท
งอพอดี
เอ๋ว ไม่โดนดอกสองวะ
ถ้าโดนน่าจะตาย
ไอ้เหี้ยโดนได้ไงวะ
ข้างบนไหวปะมาอยู่
ไม่ไม่ไม่เออเดี๋ยวลองรอให้ได้จังหวะ
ตายแล้วเดินได้
ไหวพี่ หายหมดนะพี่เจมส์
ตาม
ซิกซี่หาย
รอรับกลางระวังขึ้นมันขึ้นมันขึ้น
เฮ้ยหายาขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเยอะนะขึ้นเยอะนะขึ้นเยอะ
เดินเห็นแถบเห็นอยู่แถบเห็นอยู่เอ้ยมันจะเข้าดักตรงบู
เหี้ยผมบอกไกลนะพี่เจอกัน เหี้ยพี่เจมไอ้สัตว์มามาเหี้ย
เว็บกลางเข้าพี่เจมส์
ถ้าปล่อยได้ปล่อยนะเดี๋ยวแลกป้อมล่างเอาได้ไม่เป็นไร
ถอนกำลังด่วนมามา
ได้เหรอป้อมล่างเอ๊ะ
And gentle on the trigger.
พี่เจมส์ชิดกำแพงไว้พี่เจมส์ชิดกำแพงไว้
ไม่ได้แล้ว
คนไม่ตายว่ะผมโอ้ยโอ้โห
ไอ้เหี้ย
ตายไหมล่ะพี่คนตาย
เฮียแม่งอึดจังวะ
เราโล่มาเว้ย
เฮียแฟดโคตรอึดเลยเฮียอึดสัสๆเลยอะ
ขอเลทหน่อยสายนี้มันเลท
ไม่ตายแล้ว ตายเองด้วยเฮียโดนแปะโดน
รอรอรอแข่งถ้ามันจะเอา
มันตามมันเด็กวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
เนี่ย
ไม่ต้องรีบหรอกไอ้เหี้ยไม่ต้องรีบเลย
เดี๋ยวของพี่ยาก่อนซื้อก่อน
เฮ้ยเฮ้ยมั่วนะเอเดอะแฟตอะ
ไอ้เหี้ยสุ่มไม่เคยโดนเลย สุ่มไม่เคยโดนเลยอย่าว่าสุ่ม
มาน่าจะมีวีคนะพี่
ยังไม่มีโอมโอม3 วิ
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้มาปะโอ้ไม่ได้นะเออสวย
ได้ได้ได้
ไอ้บิ๊กไอ้เหี้ยโอ้ไม่มี skill
สกิลสองหนึ่งวิเย็ดแม่
โอ้กีบกลางเข้าว่ะไอ้เหี้ยกีบกลางเข้า
ที่ต้องได้เวลามหาเทพเจมโคแล้วจังหวะ
ยากว่ะยากยากยากต้อง
ไม่ได้กันไม่ได้หรอก
มันยากกันยากกันยาก
ปล่อยยาก
เอาจริงเมื่อกี้อะไอ้แค่หน้ายืนติดกันว่ะจะได้อมพร้อม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยตายอะนะ
กันสอง
โอ้โห
เรียบร้อย
โอ้
จบเลย
ย
เกียร์สามเหลืองแม่งก็ไม่
late เกมพี่ก็ยิงตายวะ
น่าตายเออต้องรอเลท
สามเหลืองไม่ตายหรอก late พี่ยิงตายอยู่เดียวตายหมดทุกตัว
มังกรพี่
And ready.
โอ้โห
เอ้า ไม่โอ้สัตว์พี่เฮีย
เอาโบด้วย เฮ้ยจัมฟาร์มเลยไอ้เหี้ย
ตั้งมาไปไหวได้
ไอ้นี่แม่งมาทำเว็บก่อนตลอดเลย
เดี๋ยวเพิ่งนะเดี๋ยวเพิ่ง
มันเดินเข้าป้อมมาแล้วพี่ ตัวแน่นอนอ่ะ
พี่โผล่เองพี่โผล่เองเอ็มโอไม่ต้องโผล่
ไม่เห็นปะ
จำ
พี่ผมไปไม่ได้ผมมีเว็บกลางเว็บนึง
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยเห็นตัวอะไรปะ
เอ้ยตรงพี่เจมส์
เห็น
วิ่งตันพี่เจมส์กูยิงตันกูสามเหลือง กูตันต่อกูตันต่อ
ที่นี่ฟิก
สวย
เหี้ยของ
ยกแล้ว
สวย
เหี้ย
จริงว่ะ
เฮ้ยมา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 
โอม โอมพี่
เอ็ด
โทษ
เล่นได้เล่นได้เล่นได้กูยิงเจ็บจะตายหมด
สอง
ค่อยๆค่อยๆค่อย
จะตายหมด
ผมไม่กล้าหรอก
ๆโอมพี่ขอโทษพี่ต้องออกมาทางนั้นจริงๆนะ ไอ้เหี้ยคิกซี่เหี้ยเต็มหัวเลยตั้งแต่อ่ะ
ตีหล่น2 เม็ดไอ้
เก็บละก่อน
ตายคู่เนี่ย
กูมีแข็งกูมีแข็งไอ้สัตว์ย่าไอ้หนูมาดิไอ้สัตว์
เข้ามาดิยิงมันดิถอยดิรออะไรอะพี่ นอก
เฮ้ยตายตายเออโอเคสัตว์ โอ้โอม
ไม่อะไร
แฟดมันตายยากแบบมากๆเลยเว้ยมันมีเรียเบสซิ่งอีกชิ้นด้วย
ใช่
เดสซิ่งแล้วก็โล่
มันเน้นสายแบบว่าดูดเลือดอะแล้วมันก็แบบโจโบะโจโบะรัวๆไม่ตายหรอก
อืม
เพราะว่าโล่มันดูดเลือดพี่ มันดาร์ก
เจ็บ
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นดาว โอ้โหโดนคิกซี่ดักไอ้เหี้ย
เอาเลยพี่มาเลย
โอ้โหโดนคิกซี่ดักมันคิกซี่มันไม่ไฟมันรอผมมันพี่จ้าไม่สาด อุ้ย โอมะ สวยพี่จ้า
โอ้กูเหลี่ยมฟิกกูอย่างโหดอ่ะมิกโอ้
เจมขอนัดหนึ่งพี่เจมขอนัดหนึ่ง
ไอ้เหี้ยแม่ง
ไม่โดนไอ้เหี้ยแม่งซูมกว่าจะ
โคตรเหี้ยเลยคิกซี่มันรอผมเลยเว้ยมันรอ
เอาไป
มิกต้อง
ผมยิงแอล
เล่น
ไอ้เหี้ย
ขวา
มิกต้องเล่น200ก่อนเว้ย200เก่งกว่า ต้องเล่น200ก่อนเว้ยแล้วค่อยคิด
หลุนคีเลยดิพี่ผมเลยออกคีมา
ไม่ถึงแต่200เก่งกว่าอยู่ดีเว้ย
ไม่รู้ว่าบอกมาแล้วเล่นได้แหละ
พี่เจมมาหนึ่งได้ปะ
ตัวกูตันเหี้ย
เฮียโคตรแรง
สี่นัดดีอะ
Spirit joins the
ใช่แม่งล้ม
นี่อ่ะล้มเหรออุ้ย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 ไอ้เหี้ยมันมาต่อ
โอ้ มันมาแล้วพี่มันมาแล้ว
พี่มาอยู่
แล้วนะ
มันมามันมาแล้ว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 
พี่มาอยู่พี่มาอยู่ อืม อืม
มาดิสัตว์
เหี้ยเหี้ยโดน
กลับไม่ได้กลับไม่ได้กลับไม่ได้แล้วกลับไม่ได้แล้วกลับไม่ได้แล้ว
พี่เจมกูซอยไอ้สัส
อืมโอ้โ
มาไว้ช่วยกัน
เฮ้ยเฮีย
โอ้ย
ห
มา
เหี้ยยังตายไอ้สัส
กูน่าอันติหนีไปเลยที่นึกว่าไม่ตายกูไม่โดนอะไรเลยนะเว้ยโดนอันติแค่อันเดียวนะ
แก้เลย
เลือดทำเดอร์ตอนนี้ไม่จำเป็นต้องออกก็ได้
อื ม
No one trespasses
ตียาก
ได้เดียบอก
unpunished.
ถ้าจะเซอร์เวเซนเดอร์แข่งก็ไม่คุ้มต้องเล่น
เออ
จ้าไม่ทันพี่
ก่อน
เยอะสับ
ไม่
พี่โดนผมเซฟไม่ทันด้วยไกลจัด
งั้นมันไม่ได้ตี
เฮ้ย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  ชิบหายแล้ว
โอ้โหที่ยิงไม่ตายนี่ไงเจอไอสัตว์มือปืนดาวพระเสาร์กูดิ
ยีน่าเอาขวา
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยพอ
อุ้ยโอ้โหไม่โดนน้องอาบ
ได้นะ ยังไม่มีคำว่าถอยในพจนานุกรมอ่ะโทษที สู้ไกลสู้
ไหลเฮียเน็ตไหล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 
เน็ตเลยเน็ตค่ายแดงทำไมไหลจังเลย
เน็ตค่ายแดง เน็ตไก่
ว่าแล้วเนี่ย
แม่งเอ้ย
มันแปะเข้ามานะเว้ยเออกูว่ามันแปะมานะเว้ย
ขยันไหลที่ไหนเลย
ว่ามันน่าจะไม่กล้าเข้าหรอกมันไม่รู้ว่าแบะโดนใครเว้ย
มันเห็น
เห็นไม่ใช่เหรอเห็นตอนแปะโดนนะเห็น
แปะโดนเห็น
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นัดหนึ่งไม่เจอขอนัดหนึ่งสวย
ต้องไปสี่นัดพอเฮียกูบอกแล้วเฮียกูเกิด
อุ้ย
ไว้แม่ง4 เม็ดนั่นแหละ
เหี้ยตู่เอาจังวะ
Elsu เกิดแล้วแม่งคือแบบปัญญาอ่อนอะ
ไม่เสียงปืนมันน่ารักจังวะ
เจ็บเอลไอฮายาเจ็บ ฮายาตายนัดเดียว
อุ้ยขีดเดียวขีดเดียวให้ได้ขีดเดียว
ฮายานัดเดียวฮายานัดเดียว
สวย
เหี้ยไม่แฟดเหี้ย เหี้ยเรากูเหยียบสอง
ทีมกูชอบออกจากอมกู
<laughs>
หน้า
เฮ้ย
ขาประจำลูกตัว
กูไม่เล่นแล้ว เหี้ย
เหี้ยผมไม่เคยนะพี่
Eye of the Falcon.
ไอ้มึงมาอยู่ในระยะกูหน่อยกูจะฆ่ามึงตามเป้าหมาย
พี่รออมเลยม้ากำลังมา
And ready.
อมแล้วอมใส่อ่ะ
เจ็บหนึ่งหมาเจ็บ
100 hits.
เข้าคลิปเข้าคลิปเข้า
หมาเจ็บ
เอา
เฮ้ย
อุ้ยยี่ถ้ามันแปะไปตายเลยนะ
ไม่ตายไม่ตายไม่มีตายอยู่นะน้อง
กูไม่น่ายิงช่วยเลยมึง
ไม่ตายไม่ตาย
เกมโคสี่นัด
กูมีเกิดน้องมึงกลัวอะไรวะกูมีเกิดอีก 14 อันนะเมื่อกี้
ตอนนี้ได้คลิป
ก็เรียบร้อยนะผมจบลงไปแล้วกับทางด้านของ Elsu ป่าโอ้โห ก็แหลงนี้ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าประมาณ 7-80 ดาวนะผมมันก็จะค่อนข้างที่จะตึงหน่อยโอ้โหคือแบบว่าหนักหน่วงหนักหน่วงจริง โอ้โห อันนี้ก็เป็นสกอร์ครับผม จริงๆอ่ะพลังแฝงสีฟ้าควรเป็นโอฟกับการสลิงเกอร์นะพอดีเจมเอามาผิดลืมเปลี่ยนนะผมโอ้โหเศร้าเลย ถ้าเราเล่นสายตีธรรมดาเราเอาเคิร์ดมาคุ้มกว่านะผมคือแบบมันยิง 2-3 นัดก็ติดแล้วอะ12 3 11โอ้โหจริงๆโดนยีน่าไป2ตัวนึกว่าจะไม่ตายมีช็อตที่แบบนึกว่าจะไม่ตาย2รอบก็คือตรงหน้าเลสเราแล้วก็ตรงกลางเลยแม่ ulti หนีสุดท้ายแม่งเอากูตายลืมไปว่า Elsu มันเป็นรองเท้าตีไวนะมันก็เลยค่อนข้างที่จะหนียากนิดนึงแต่ถ้าได้ยิงเห็นปะเกิด ยิงม้า4นัดตาย <laughs> ยิงฮายา4นัดตายคือฮายาไม่ได้เล่นน่ะเจมยิงแบบโบ๊ะโบ๊ะ4นัดอะล่วงหมดเลยผมก็ประมาณนี้ผมสำหรับ Elsu no skill 2เกือบแทบจะไม่ได้ใช้เลยใช้แค่แบบว่าบางช็อต แค่แบบว่าช็อตที่จะขึ้นบ้าน คือแบบเล่นช็อตระยะไกลอะช็อตที่แบบเราทำ damage ไม่ถึงอะนะก็ skill 2แต่ถ้าแบบช็อตที่เผชิญหน้าต่อหน้าก็ยิงธรรมดาอย่างเดียว แล้วก็อย่าลืมถ้าแบบว่า เราต้องวาง skill แรกด้วยมันจะทำให้เรายิงแรงขึ้นมากๆเลยครับผมก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ว